ครับมาดูคูโบต้า3408ครับนี่ อันนี้ติดลมครับนี่ถอยได้ไหม ครับออกยากไหมครับนี่ ยังครับ ต้องล้อตรงหรือเปล่าครับรอลุ้นเนาะครับ ยกล้อขึ้นหน่อย ครับ นี่ครับเป็นดิน โคลนครับ เสียดายติดที่เพลงนิดนึงครับ มี เพลงมาติด ใช้หนุนครับ เราดูว่าจะมีเอาไม้มาช่วยไหม รอดูครับ โอ้ติด เสียงเพลงไว้นิดหนึ่งครับ ครับ ไม่ต้องไปใส่ดนตรีครับนี่ เพราะว่า เสียง เอาแล้วครับ ออกไหมครับรอบนี้ ฮึบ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  ฮึบฮึบ แหมออกสบายสบายครับนี่ ลิขสิทธิ์นะ เพลงล้วนครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองเอาลงดูว่าจะ งานไถดิน หาที่หลบกันครับ ไปอยู่ทางนู้นดีกว่าครับ นี่ เรานะให้โดนได้ยินเสียงเพลงครับนี่ เพลงข้างบ้านครับลบไม่ได้ งานดันดินครับคูโบต้า3408ไถแบบฟรีๆไปเลยครับนี่โอ้เสียดาย โอเคนะ โอ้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 เอียงสวยๆ โอ้ขอบคุณครับ นะไถกันครับ มาใหม่แล้วครับเพลง <laughs> โอ้เดี๋ยวไปอยู่มุมนู้นกันครับเนี่ย โอ้ไปแกะออก ยกสูงๆครับมันๆนะครับ โอ้โอ้โอ้ ทาง หน้าดันครับ จะดันไงไปต้องไถก่อนนะ ตาขับใจเสียวมากเลยครับนี่ รอดูครับ หน้าลงแล้วครับนี่ ดันอย่างเดียว
หอมกระเทียมครับหอมแดงกระเทียม
ตอนนี้ เสียง เต็มเลยครับเสียง ต้องขออภัยครับต้องใส่เพลงใน YouTube แล้วครับตอนนี้เพราะว่ามี เพลงมาแทรกของผม แทรกวิดีโอผมอย่างนี้ก็ ผมก็ผิดอีก <laughs> ทั้งที่ผมไม่อยากให้เสียงแลบออกมาครับนี่ แต่ถ้าพอผมลงไปก็ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขาครับตามจริงของเขามาแทรกของผม มาแทรก รถไถที่ผมถ่ายอยู่โอ้โหเอียง เอียงเด่นๆเลยครับ แม่ครับ สี่ล้อเด่นๆ เพลงดังด้วยครับ เปิดเพลงดังด้วยครับ เสียงคงจะแลบอีกแล้วครับ ภาวนาให้ ตัดเสียงรอบข้างตรงไหนเนาะ ตัดเสียงตัดเสียง ไถก่อนครับนี้ตอนนี้ไถ รถ มาแล้ว อะไรได้ยินแต่เสียงรถไถนะครับ รอดูตรงนี้ครับ ไม่น่ามาถ่ายใกล้เพลง ไม่งั้นได้อารมณ์ดีมากเลยครับเปิดเอาเปิดเอา นี่ครับให้เน้นดู รถไถครับ เสียงแทรกขนาดนี้คงไม่นี่แล้วมั้งครับจังหวะนี้เราก็ไม่ได้เพื่อต้องการเสียงนะครับเราต้องพูดแทรกครับ นี่ ให้ดูรถไถครับ แดดโชคดียังไม่ ร้อนมากครับพอดี มีหยุด ถ่ายมาตั้ง5 วันแล้วครับเพิ่งได้ฟื้นไข้ครับนี่ ทำงานไถ คูโบต้า L3408 เท่านี้ อันเล็ก มาตรฐานเท่านี้ จะปรับพื้นดินทำอะไรสักอย่างนะครับ อีกที่ผ่านมาเจอก็ขอแวะถ่ายหน่อยครับ อ้าว เสียดายครับนี่งานสวยๆครับ เมื่อมาไม่ทันตอนติดครับนี่ เมื่อสักครู่ ก่อนที่จะ ถ่ายมี น่าจะไถแล้วยุบลงติดลมนะครับ ลงติด นะครับเสียดายจริงๆครับเสียดาย โอ้รถเอียงเลยครับ โอ้ล้อฟรีสุดๆโอ้โอ้ ฟรีเลยครับ โอ้ โอ้เสียงเพลงเงียบแล้วครับ น่าจะเป็นดินที่ถมไว้แล้วครับ ดินเก่าที่ถมไว้มา ปรับปรุงน่าจะเปิดร้านค้าเรืออะไรสักอย่างนะครับ นี่เดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวค่อยดูตากันลงหลุม ปึ๊บปึ๊บดินซุยครับนี่ดินซุยแต่ตรงนี้แหละที่ติด เมื่อสักครู่ติดตรงนี้แหละครับ ติดตรงนี้แหละครับเมื่อสักครู่รอบนี้จะติดอีกไหม นี่ครับ เดิมครับพี่เก่า ยกแล้วครับ ติดที่เดิมครับนี่ โอ้ น่าจะรอฟรีเหมือนเดิมติดเหมือนเดิมครับ <laughs> เอาดินยัดเข้าไปครับนี่ ดินมันยุบครับตรงนี้ ตรงนี้ดินมันยุบ เอาดูครับออกไหมครับรอบเดียว นี่ถอยครับไปดู นี่ดูทักษะ เบสิกล้วนๆครับนี่ทักษะ ดูก่อนครับ ไม่ครับ ไม่ดันอย่างเดียวนั่นดินแบบเดินยวบยาบยวบยาบเลยครับนี่แค่คนเดิน ครับรอดูจะ ออกยังไงครับ ทางโน้นดินยวบยาบหน่อยครับ ตาหาหิน ให้หาหินแข็งๆกันครับนี่ ใส่ไปแล้วครับ เอาแค่หินนะครับนี่เราตะกี้ก็ใช้แค่หินยังไม่ได้ใช้ไม้เลยครับ ใช้แค่หินครับ หินดินครับ ถอยแล้วครับ โอ้ ด้านโน้นยุบลงแรงเลย ยิงยาว โอ้สบายครับฝากติดตามกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ